เรื่องย่อ มาเฟียเดอะซีรีส์ ปืนกลและคนเพี้ยน ออนแอร์ทุกวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทางช่อง GMM ยี่สิบห้า เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ บีม นักศึกษามหาวิทยาลัยปีสองธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แม้จะเป็นคนอ่อนต่อโลก แต่มีความฝันอยากจะเป็นฮีโร่ ซึ่งหลังจากที่พ่อลาเชนของเขานั้นได้เสียชีวิตลงอย่างปริศนา ชีวิตของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อความจริงคือพ่อของเขานั้นเป็นถึงหัวหน้าของแก๊งเมเนซิส กลุ่มองค์กรมาเฟียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และแทนที่บีมจะได้เป็นฮีโร่ตามความฝัน เขากลับต้องมาเป็นหัวหน้าองค์กรก่อการร้ายเสียได้ หลังจากคุณพ่อของบีมได้เสียชีวิตลง ลูกน้องคนสนิทของคุณพ่อทั้งสองคน อย่างแอนนา นักฆ่าชุดแดง แต่งตัวจัดจ้าน และสเวนได้เดินทางเข้ามาอาศัยอยู่ที่บ้าน เพื่อปกป้องและดูแลความปลอดภัยให้แก่บีม แต่ทว่าทุกอย่างกลับดูวุ่นวายไปหมด เพราะแอนนาผู้กล่าวอ้างว่าตนเองเป็นนักฆ่าที่เก่งที่สุดในโลก และสวยที่สุดในโลกนั้น พยายามจะฝึกบีมให้เก่งเหมือนคุณพ่อที่เสียไป ทั้งๆที่เธอไม่มีความสามารถในการสอน หรือมีคุณสมบัติความเป็นครูที่ดีแม้แต่นิด ส่วนสเวนก็แทบจะไม่พูด และไม่ออกความคิดเห็นอะไรเลย บีมต้องฝึกตนเองให้เก่งเหมือนหัวหน้าแก๊งมาเฟียในตำนานอย่างคุณพ่อ และเขาก็ต้องคอยตามสืบด้วยว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตของคุณพ่อ ซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเอง แก๊งมาเฟียหลายๆแก๊งก็ต้องการสั่งฆ่าบีม เพื่อกำจัดแก๊งเมเนซิสให้สิ้นซาก เพื่อนสนิทของบีมที่มหาวิทยาลัยทั้งสอง อย่างเอ็มและนัทก็เข้ามาพัวพันกับวงการมาเฟียด้วยเช่นกัน เมื่อแอนนาตัดสินใจว่าบีมควรจะมีกองกำลังเป็นของตนเอง ไม่ควรเอาแต่พึ่งมาเฟียรุ่นพี่ และได้ทำการจับเด็กสองคนนี้มาฝึกเป็นนักฆ่า ความวุ่นวายในชีวิตของบีมถูกยกกำลังสอง เมื่อแทน แฮกเกอร์ที่เก่งที่สุดในแก๊ง ได้เข้ามาอาศัยที่บ้านของบีม เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตของคุณพ่อ เนื่องจากชาวแก๊งไม่สามารถทราบได้เลยว่า คนที่อยู่เบื้องหลังคือลุงเวส ผู้บริหารใหญ่ของแก๊ง หรือนางพญาแห่งความตายอย่างแก๊สโซลีนา ผู้ซึ่งเป็นพันธมิตรของแก๊ง หรือฝั่งศัตรูอย่างรอน เจ้าพ่อแห่งยาเสพติด และเจ เจ้าพ่อแห่งวงการค้ามนุษย์ เรื่องราวของบีมที่ก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียคนใหม่จะเป็นอย่างไรต้องติดตามชม